ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บ Show อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดเลยครับ กดเลย กดเลยฮะ
ยังคงอาวรณ์เฝ้าคิดถึงคนที่ห่างไกล เพราะเธอหรือเปล่า
สุดยอดความกตัญญูน้องมาร์คพงษ์พันธ์ลูกชายของพระเอกผู้ล่วงลับเมฆวินัยไกรบุตรที่วันนี้จะขอควงคุณแม่เอ๋ อรชัญญาและน้องสาวทั้งสองคนน้องแมมและน้องเมิร์ชมาเปิดใจหลังเข้าร่วมแข่งขันการประกวดร้องเพลง The Golden Song เพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวจนเป็นไวรัลดังทั่วโลกออนไลน์และงานนี้แม่เอ๋ขอเล่าคำพูดจุกอกของลูกสาวที่พูดถึงคุณพ่อผู้ล่วงลับจนทำเอาคนเป็นแม่ต้องน้ำตาซึมและขอเคลียร์ชัดๆใช้หนี้กว่า 6.5 ล้านบาทจนเกือบสำเร็จในระยะเวลาเพียง 1 ปีเรื่องราวของครอบครัวนี้จะเป็นยังไงนั้นวันนี้ไปพบกับครอบครัวนี้กันเลยดีกว่าขอต้อนรับครอบครัวของพระเอกผู้ล่วงลับพี่เมฆวินัยไกรบุตรคุณแม่เอ๋ อรชัญญาและลูกสาวทั้งสองคนน้องแมมน้องเมิร์ชและลูกชายคนโตสุดกตัญญูน้องมาร์คพงษ์พันธ์
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลาย แต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้อง ไป
โอ้โห
สุดยอดเพราะมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับพี่เอ๋
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อรชัญญานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดีค่
น้องมาร์ค น้องแมม แล้วก็น้องเมิร์ชนะครับ
ส
ะ
เข้าสู่
วัสดีค่
ค่ะ
คุยแซ่บ Show
ะ
ค่ะ
ครับ
เชิญนั่งเลยนะคะ
สุดยอดมาก
โอ้โห เด็กๆโตแล้วนะคะ
อ่ะแนะนำตัวทีนี้น้องมาร์ค น้องมาร์คนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
น้อง
น้องแมม
แมมน้องอะไรครับ
น้องเมิร์ชค่ะ
น้องเมิร์ช
น้องเมิ
น้องมาร์คครับ
ร์ช
อยากจะให้ เล่านิดหนึ่งเพลงเมื่อสักครู่นี้ คือเวลาฟัง ทุกคนอาจจะไม่เห็น ทุกคนบางท่านน้ำตาคลอมีขนลุกมีอะไรอินกับอารมณ์ feeling ของน้องมาก มันเป็นเพลงอะไรเหรอครับ
เพลงอยากหยุดเวลาครับ
อยากหยุดเวลา
อยากหยุดเวลา
เห็นบอกว่าเพลงนี้จริงๆแล้วเป็นเพลงที่มีความหมายกับน้องมาร์คมากใช่ไหมคะมีความหมายยังไงครับ
ใช่ครับ มีความหมายก็คือ เหมือนคิดถึงคนที่จากไปแล้วก็
ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณพ่อนะครับ พี่เมฆวินัยไกรบุตร
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นเพลงประกอบละครนางนาคทีเนี้ยคุณพ่อก็เคยเล่นเป็น
อืม
พี่มาก
อ๋อ
แล้วมันก็แบบเชื่อมโยงกันแล้วพอเขาได้ฟังเขาก็รู้สึกว่า เออเพลงเนี้ยมันเพราะตอนแรกทีนี้พอเล่าให้เขาฟังว่าเพลงมีเนื้อหาแบบนี้นะเขาก็เอามาตีความหมาย หลังจากที่เขาตีความหมายเพลงก็เลยมาเป็นเพลงแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ก็เลยมาเป็นเพลงแต่ว่าที่ฟังเมื่อสักครู่เสียงเพราะขนาดนั้นได้ยินมาว่าเข้าประกวดร้องเพลงด้วย
ใช่
ใช่ครับ
คือยังไงครับ
ก็ไปลองไปประกวด รายการ Golden Song ดูครับ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผ่านรอบแรกมาครับ
อืมต้องถามย้อนกลับไปก่อนจุดเริ่มต้นทำไมถึงไปเข้าประกวดการแข่งขันนี้ครับ
โอ้โห
เพราะว่าตอนนั้นเราก็เรียนร้องเพลงเฉยๆใช่ไหมครับแต่ว่าก็ครูกับแม่กับอาม่าเขาก็แบบ ร้องให้อยากให้เราลองไปประกวดเวทีอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เราก็
แล้ว
โอ้
เลยไป
ก็ด้วยความที่ Golden Song ค่ะเป็นรายการเพลงไทยที่เป็นลูกกรุงใช้ภาษาไทยได้แบบชัดเจนค่ะก็เลยอยากลองไหนๆคือคุณพ่อเป็นนักแสดงไทยเนอะเราก็อยากให้เขาแบบ ถ้าอยากเป็นนักร้องก็อยากให้ร้องเพลงไทยให้ดีให้ชัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาในการเข้าประกวด
อืม
Golden Song
เข้าประกวดเพลงโอ้นี่คือตามคลิปนี้เลยวันนั้นที่ไป
อ่า ใช่
ใช่
ประกวดนี่รู้สึกยังไงฮะความรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าอะไรไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นอันไหนที่สุดตื่นเต้นในเนื้อร้องหรือตื่นเต้นที่ว่าคนเยอะเหลือเกิน
ทั้งคู่เลยครับ
อืม
ทั้งคู่เลยแล้ววิธีแก้ความตื่นเต้นคือ
ก็ให้คิดถึงคุณพ่อคิดถึงคนที่เราจะร้องให้เอาไว้
โอ้โห
โอ้ยแต่เอาจริงๆความหมายของเพลงมันแบบว่าสุดยอดอยู่แล้วล่ะสำหรับเพลงนี้แต่ว่าเห็นอะไรลูก
มันเลยได้ feel
จ๋า <laughs> จ๋าว่าไงจ๋าอ๋อจะนั่งตักเหรอเจ้ายังไงเออมาเต้นหน้าพี่บูมแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาสนุกใช่ไหมคะแต่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาร์คเนี่ยคืออยากจะ ช่วยคุณแม่คือก็เห็นว่าคุณแม่แบบเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะแล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแม่เนี่ยนะคะต้องเหมือนกับบริจาคไตให้กับ
ค่ะ พี่สาวคือจริงๆอย่างนี้ค่ะด้วยความที่
พี่สาว
แม่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้วแล้วเขาเห็นว่าแม่ทำงานเยอะทำงานหนักทีนี้พอเรามีวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะบริจาคไตให้พี่สาวจะแบ่งไตให้พี่สาวข้างหนึ่งอะค่ะมาเขาก็กังวลว่าแม่จะเหมือนเดิมไหมจะทำงานได้เหมือนเดิมไหมจะเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาอยากช่วยวิธีการช่วยของเขาก็คือว่าเขาร้องเพลงได้เขาอยากให้คนรู้จักเขามากขึ้นเพราะเวลาขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้สามารถขายได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ขายได้
นี่
หรือว่าช่วงที่แม่ป่วยช่วงที่แม่รักษาตัวเขาจะได้ทำได้เขาก็คิดอย่างนี้
โอ้โหนี่
โอ้โห
ค่ะ
คือความจริงเจตนาที่อยากจะร้องเป็นนักร้องคืออยากจะช่วยคุณแม่แบ่งเบาภาระคุณแม่อย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้น้องคิดได้แบบว่าดีขนาดนั้นเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะว่าตอนคุณพ่อยังอยู่เนี่ยตอนนั้นคือคุณพ่ออาการ แย่ลงเรื่อยๆเนาะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าพ่อเสียไปอะไรอย่างงี้เขาก็พูดไว้ก่อนถ้าพ่อเสียไปก็ช่วยดูแลคุณแม่ช่วยดูแลน้องๆแล้วก็อย่าดื้อกับคุณแม่ครับ
วันนั้นที่คุณพ่อพูดอย่างนั้นกับน้องน้องรู้สึกยังไงแล้วพูดยังไงตอบคุณพ่อว่าไงครับ
ตอนแรกก็พูดไปว่า อย่าพูดอย่างนั้นสิครับอะไรอย่างงี้พ่อไม่ไปหรอกอะไรอย่างงี้
โอ้หลังจากนั้นนี่คือ นานไหมกว่าจะเกิดเหตุฮะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
วันเดือนหนึ่ง
อืม
ก็เลยเป็นสิ่งที่ในฐานะเราเป็นลูกชายคนโตเลยต้องการทำอย่างเต็มที่เพื่อรับปากคุณพ่อที่รับปากคุณพ่อไว้
ใช่ครับ
สุดยอดมากจริงๆสุดยอดมากจริงๆ
อือฮึสุดยอดมากๆต้องมาถามคุณแม่นิดนึงว่าณวันที่น้องมาร์คได้มาปรึกษาคุณแม่หรือว่ามาถามคุณแม่เกี่ยวกับว่าจะเข้าประกวดตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงคะ
ค่ะ ก็สนับสนุนนะคะจริงๆสนับสนุนเขาทุกอย่างที่เขาอยากทำอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้มันก็เป็นโอกาสแล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะแบบ ให้เขามีชื่อเสียงได้อะไรเงี้ยแม่ก็สนับสนุนนะคะ
ค่ะแต่เอาจริงๆนะหลายคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ดูที่สัมภาษณ์ในรายการนะคะเดี๋ยวเราพาให้ทุกคนได้ไปดูพร้อมกันคือน้องน่ารักมากจริงๆอ่ะไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
เพราะว่าอยากให้คนรู้จักเราครับเพื่อแบ่งเบาภาระของคุณแม่ครับเพราะว่าถ้าเรามีชื่อเสียงเราก็สามารถช่วยคุณแม่ในการขายของให้ได้รายได้ดีมาเลี้ยงครอบครัวครับก็คาดหวังมากครับ เพราะว่าเป็นเวทีแรกก็กดดันว่า เราจะทำได้ไหมเราจะเป็นเสาหลักได้ไหมคือเราก็อยากจะช่วยคุณแม่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม พ่อก็บอกว่าถ้าพ่อไม่อยู่แล้วก็ ให้ลูกอยู่กับคุณแม่ช่วยคุณแม่ อย่าดื้อกับคุณแม่ ไม่ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ เราก็อยู่กับคุณแม่ไปเขาก็อยู่ในใจเราแต่ว่า ก็รู้สึกคิดถึงแบบอยากเจอครับ เพราะว่าอยากให้คน
โอ้
อยากเจอ
รู้จัก
พี่บูมซึ้งน้ำตาลืนเลยอะคือแบบน่ารักมากแต่ยังไงก็ตามนะคะขอบคุณคลิปจากรายการนะคะ
ป๊าไง อยากเจอป๊าป๊าไง อืม
Golden Song ด้วยนะคะต้องขอถามน้องมาร์คน้องมาร์คทำไมน้องมาร์คคิดได้ขนาดนี้อะครับ
ก็ ตอนเด็กๆเนาะเราก็พอคุณพ่อเริ่มป่วยแล้วก็ คุณพ่อก็ทำงานไม่ได้ก็คุณแม่ก็เป็นคนทำงานอยู่คนเดียวตั้งแต่เริ่มขายของออนไลน์แล้วก็ไปทำงานบริษัทก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยมาก ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีชื่อเสียงเนี่ยเราอาจจะช่วยคุณแม่ได้
อืม
แล้วพี่เองล่ะครับ
<coughs>
เห็น คลิปนี้ ได้ยินเสียงที่น้องพูดตอบมาในความรู้สึกของน้อง
โอ้ยน้ำตาซึม
ผมว่าผมคงไม่ต้องถามว่าพี่เอ๋รู้สึกยังไงมันเป็นคำถามที่แปลกมากถ้าจะถามว่ารู้สึกยังไง
<coughs>
ขอถามว่า
อืม
พี่เอ๋รู้สึกปลาบปลื้มและภูมิใจกับลูกคนนี้และความคิดของเขาขนาดไหนและรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาพูดบ้างครับ
มากมากค่ะ ก็ ปลื้มใจแล้วก็ รู้สึกดีใจที่เขาแบบเป็นเด็กดีคิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็น
ใช่ค่ะน้ำตาไหลมาซึ้งมาซึ้ง
ทำไมน้ำตาไหลมาม่าซึ้งมาม่าดีใจที่หนูเป็นเด็กด
มาดีใจมาปลื้มีที่เฮียมาที่มาคิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
โอ้โหนี่คือน้องมาร์คตอนนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ
้
13แล้วครับ
<coughs> เพิ่งจะ13มาไม่กี่วันค่ะ
13 ซึ่งแสดงว่าตอนที่ร้องเพลงก็คือ12
ใช
ใช่
เพราะฉะนั้นตอน12นี่เขาก็ยังไม่เข้าใจความหมายของเพลงเท่าไหร่หรือ
่
อืม
เปล่าฮะความหมายของเพลงเข้าใจลึกซึ้งไหมฮะตอนนั้น
ใจครับ
เข้าใจมากๆแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่สะเทือนใจมากที่สุดของท่อนเพลงมีท่อนไหนที่รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ประทับใจและสะเทือนใจที่สุดไหมฮะในเพลงตอนนั้นที่ร้อง
มีครับ
อย่างเช่น
เพราะเธอหรือเปล่า อะไรเงี้ย
คืออย่างนี้ค่ะเพลงนี้มันเป็นเพลงแบบความรักระหว่างชายหญิงเนอะของ
คิดถึง
ฮะ
The Innocent ทีนี้เนี่ย มาเขาด้วยความที่เขาเป็นเด็กเขายังไม่สามารถเข้าใจความหมายความรักชายหญิงได้เขาก็ร้องไปอย่างนั้นนะร้องลอยๆแล้วเราก็เลยมาบอกเขาว่าจริงๆการร้องเพลงมันต้องสื่อให้คนฟังเข้าใจว่าเราต้องการสื่ออะไรก็เลยถามเขาว่ามีใครที่มารู้สึกว่านึกถึงแบบ โหยหาอยากให้เขายังอยู่กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกป๊า ก็บอกอ่ะงั้นคิดถึงป๊าแล้วร้อง นั่นแหละค่ะเป็นที่มา
มันก็เลยเป็นอะไรที่ร้องออกมาจาก feeling
ใช่ค่ะ
ใช่ ซึ่งตอนที่น้องมาร์คร้องจบนะคะ ก็จะเห็นว่าคณะกรรมการก็คือ
อืม
ชมกันแบบ ไม่หยุดเลยอะเขาชมยังไงเราบ้างเขาชมว่าอะไรบ้างครับ
เขาชมเรื่องอารมณ์ที่เราสื่อออกมา เขาก็ชมว่า ตั้งแต่ประโยคแรกที่เราร้องเลยว่าเขารู้เลยว่าเราร้องให้ใคร
ครับ
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าแบบว่า มันซึ้งมากจริงๆเนาะแล้วบูมเชื่อว่าคนดูหลายๆคนคนดูทางบ้านเอ่ยนะคะหรือว่าคนที่ดูอยู่ในนั้นนะก็คือน้ำตาซึมและร้องไห้ตามกัน
อืมใช่แต่วันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ามีคณะกรรมการท่านหนึ่งนะฮะเขาฝากอะไรมาถึงน้องมาร์คจะเป็นใครแล้วฝากอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ขอชื่นชมที่หนูเป็นเด็กเก่งนะคะ ร้องเพลงดีแล้วก็ ตั้งใจมาสมัครประกวดในรายการนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ลูก แล้วในด้านอื่นๆ ถ้าหนู จะไปทำ ไม่ว่าจะการแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอเป็นกำลังใจให้หนูที่เป็นเด็กดีมีความคิดดี อยากจะช่วยครอบครัว โชคดีนะลูก
อืม
ต้องขอบคุณคุณแม่เมาด้วยนะค
ขอบคุณแม่เมาด้วยนะคะ
<coughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้
น้องมาร์กเนี่ยชื่นชอบการร้องเพลงมาจากคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ตอนนั้นป๊าป๊าสอนการแสดงก่อนค่ะสอนการแสดงแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เขารู้สึกว่าตอนนั้น4 ขวบพอสอนการแสดงอะไรที่รู้สึกว่าแบบมันกดดันเนอะเขาก็จะรู้สึกกลัวกลัวการแสดงแต่ว่าสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขคือเขาได้ลองเรียนร้องเพลงเรียนหลายๆอย่างอะค่ะเสร็จแล้วก็หาตัวเองเจอว่าเขาชอบร้องเพลง
ค่ะ เออ
ก็เลยอยากที่จะ
ค่ะ
ร้องเพลงก็เลยเป็นที่มาว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเขาคิดถึงพ่อเนี่ยเขาก็จะแบบ จะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหนี่แสดงว่าถ้าอย่างนี้มีเพลงไหนบอกชื่อเพลงก็ได้มั้งครับแบบเวลาคิดถึงคุณพ่อชอบร้องเพลงอะไรอะฮะที่ชอบ
อืม
ก็มีอยู่สองเพลงครับ
ครับ
เพราะเธอหรือเปล่ากับอยากหยุดเวลาครับ
โอ้โหเป็นเพลงที่น้องมาร์คได้ฟังตอนเด็กๆตลอดเวลาใช่ไหม
ความหมายแบบว่า
ไม่เพิ่งมาฟัง
เพิ่งมาฟังอ๋อ
เพิ่งฟังตอนพ่อเขาเสียแล้วค่ะ
อ๋อ
คือพอพ่อเสียมันก็เลยเป็นที่มาเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อเขาชอบฟังเพลงแบบเพลงใต้ก็เลยพยายาม
อืม
อืม
ให้เขาฝึกร้องเพลงใต้แต่ด้วยความที่เขาอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เด็กเนาะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
มันก็จะไม่มีสำเนียงเท่าไหร่ก็ต้องฝึกทีนี้ซัมเมอร์ก็จะส่งไปกระบี่เพื่อที่ไปเรียนรู้สำเนียงเผื่อว่าวันหนึ่งจะร้องเพลงใต้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เพลงของพี่ไทยธนาวุฒิน้ำตาลาไซอย่างเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
คิดมาแล้วแก้วตาเนี่ยจะได้ยินเขาบ่อยมากพี่เมฆจะชอบร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลองร้องได้ไหมครับลองร้องหน่อยไหม
น้ำตาลาไซนะครับ
ค่ะ
ครับ
มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำ คืนนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง
ค่ะ
โอ้โห เอาแม่ยกครับแม่ยกทำไมนั่งเฉยๆฮะแม่ยกมีติ๊บให้ไหมฮะ
พวงมาลัยเอามาเลย
โอ้โหแม่ยกนั่งเฉยไม่ได้
แต่พี่เป็นพวงมาลัยเหรียญนะแบงค์แลกไม่ทัน
โอ้โห อุ๊ยเดี๋ยวนะขออนุญาตถามแหมน้องแมมบอกหนูนั่งเฉยๆตั้งนานไม่มีใครคุยด้วย
น่าจะหนัก
เออ
ขอถามหน่อย เห็นพี่เราเก่งขนาดนี้ร้องเพลงประกวดก็เก่งขนาดนี้ความสามารถเยอะขนาดนี้น้องมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจแล้วอยากจะเป็นนักร้องเหมือนพี่ไหม
อืม อยากเป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงค่ะ
อื
อยากเป็นทั้งนักร้องและนักแสดงพูดมาขนาดนี้มีเพลงไหนที่ชอบครับ
ม แมมร้องเพลงได้เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือน
คือเขาร้องได้แต่ว่าร้องไม่ตรงคีย์
อ่า
ยังร้องไม่ตรงคีย์ด้วยความที่เขาอะเป็นเด็ก คือ เขาเรียกอะไรคะเขาเป็นเด็กร่าเริงร่าเริงมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีช่วงจังหวะหนึ่งในชีวิตที่แบบทำให้เขาซึมแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วหลังจากนั้นมาคือกว่าเขาจะเอาเขากลับมาได้เนี่ยก็คือย้ายมาอยู่เกวลี International School เขาถึงกลับมาร่าเริงได้อีกครั้งหนึ่งมันก็เลยต้องแบบฝึกหลายๆอย่างใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ตอนนี้ร่าเริงแล้ว
ม
ตอนนี้ร่าเริงแล้ว
แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าแข็งแรงแล้วก็ร่าเริงขึ้นทุกวันก็คือพี่เอ๋
แข็งแกร่ง
ที่ตอนนี้ต้องดูแลลูกทั้ง3ท่านทั้ง 3คนเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ต้องถามความรู้สึกหรอกว่ายังไงมันต้องหนักอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
พี่มีวิธีการยังไงและจัดการกับ
ความรู้สึกยังไง
ความเครียดที่มันความรู้สึกที่มันเข้ามายังไงฮะ
คือเราก็ตั้งเป้าที่ลูกเลยค่ะตั้งเป้าที่ลูกเป็นหลักก็คือเวลาเราท้อเรารู้สึกว่าไม่ไหวอะไรเงี้ยก็จะแบบมองลูกก่อนว่าแบบ เรามีอีก3คนนะที่เราต้องแบบดูแลเขาให้เติบโตอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่ามันมีถึงขนาดช่วงที่แบบว่าท้อน้ำตาซึมคนเดียวอย่างเงี้ยแหละฮะแล้วคือแบบว่าแอบไม่ให้ลูกๆเห็นไหมฮะ
มัน ไม่ให้รู้ ไม่ให้เห็นค่ะ
ลูกน้องเคยทราบไหมครับน้องเคยทราบไหมว่าคุณแม่น้ำตาซึม
ก็รู้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าทำอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าเป็น
อ๋อหมายถึงแล้วรู้ได้ยังไงครับ
เพราะว่าตอนนั้นกำลัง ถึงเวลานอน แล้วกำลังจะเดินไปที่เตียงนอนเห็นคุณแม่ร้องไห้แล้วดูรูปพ่ออยู่
อ
แล้วน้องทำยังไงคืรับตอนนั้น
ม
ก็บอกแม่เดี๋ยววันนี้มาร์คนอนด้วยนะครับแล้วก็กอดคุณแม่ครับ
โอ้โฮ นี่คุณแม่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ความรักที่คุณลูกมีให้ก็ตลอดเวลาช่วยกอดปลอบใจคุณแม่หน่อยอื
อืม
โอ้
ม โอ้โฮ
แต่ว่าบูมเชื่อนะว่าพลังความเป็นแม่เนี่ยไม่ว่าเราจะเหนื่อยขนาดไหนทุกครั้งที่เวลาเราหันกลับมาแล้วเห็น
อืม อืม
เลือดเนื้อเชื้อไขเรานั่งอยู่ตรงนี้และให้กำลังใจเราขนาดเนี้ย
อืม
เรายอมทำทุกอย่าง
อืม
แม้กระทั่งตัวพี่เอ๋เองก็คือยอมทั้งอดยอมไม่ซื้อข้าวของ ยอมทุกอย่าง แล้วก็สอนลูกเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกงี้ค่ะด้วยความที่เขาสามคนเนอะเรียนโรงเรียนเกวลี International School คือเรียนโรงเรียนอินเตอร์ไม่ได้หมายความว่าต้องเรียนแพงหรือว่าต้องสังคมดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่โรงเรียนอ่ะเป็นโรงเรียน นานาชาติเล็กๆค่าเทอมไม่ได้แรงมากเหมือนนานาชาติที่เราได้ยินกันว่าโอ้โหเป็นล้านอะไรเงี้ยไม่ถึงคือค่าเทอมแม่พอรับไหวแต่ก็คือแม่ก็จะจัดการกับค่าใช้จ่ายของตัวเองเช่นค่าใช้จ่ายที่ต้องแบบช้อปปิ้งที่ต้องซื้อของที่แบบเป็นผู้หญิงอะเนาะก็ชอบแต่งตัวชอบซื้อของเนาะแม่ตัดตรงนั้นออกหมดเลยคือชุดจะวนเวียนใช้อยู่เดิมๆเพราะว่าเราก็คิดว่าแบบมันเป็นของนอกกายเราไม่จำเป็นต้องแบบ แต่งไปโชว์ใครไม่ต้องเยอะอะเอาแค่แบบสามารถ ใช้ได้ไม่ต้องอายใครแต่ว่าไม่ใช้ฟุ่มเฟือยแล้วก็ทานอาหารก็คือให้ลูกทานแบบข้าวแกงทานได้อะไรทานได้ทานพื้นๆทานทุกอย่างให้เหมือนแบบทั่วไปทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อืม
สมมุติว่ามันมีสมมติเราใช้ชีวิตปกติเราก็จะมี plan ว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปนู่นไปนี่ แม่ก็จะคุยกับลูกเลยเอามานั่งรวมๆกันแล้วก็บอกว่าถ้าเรียนที่นี่ต่างประเทศไม่ได้ไปนอกจากว่าจะได้ offer จากอากูคือพี่น้องแม่หรือพี่น้องพี่เมฆที่อยู่ทางกระบี่คือถ้าเขา support อันนั้นได้แต่ไม่มีทางที่แม่จะออกให้แล้วไป ถ้าจะเรียนนะคะก็แลกกันแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายของแม่แม่ก็จะงดทุกอย่างเลยที่มันเป็นของฟุ่มเฟือยหรืออะไรที่แม่ไม่มีเครื่องประดับ
อ๋อ
ไม่ใช้อะไรเลยแต่ว่าแม่จะทุ่มไปกับการศึกษาเขาทั้งหมด
เป็นการใช้ชีวิตแบบพอเพียงเพื่อพัฒนาชีวิตต่อไปของลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนการศึกษาเพื่อลูกนั่นเอง
อืม <coughs> ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราลงทุนเราทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อลูกให้ลูกมี เขาเรียกว่าพื้นฐานความรู้แล้วก็มีอนาคตที่ดีแต่หนึ่งอย่างที่จุกอกแม่มากก็คือวันหนึ่งพี่เอ๋รู้ว่า
ใช่ค่ะ
ลูกสาวน้องแมมโดนบูลลี่
ใช่โรงเรียน
มันเกิดเหตุการณ์ยังไงคะ
<coughs> อันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนพี่เมฆเสีย ก็โรงเรียนเก่าอะเนาะ น้องแมมมีช่วงหนึ่งน้องแมมเคยเป็นคนร่าเริงเคยแบบ ยิ้มง่ายตอบโต้เร็ว ทุกอย่างคือเขาไวมากแล้วมีอยู่วันหนึ่ง คุณยายค่ะแม่ของพี่ก็ มาบอกพี่ว่าหลานเปลี่ยนไปหลานซึม แล้วเราไม่เคยได้สังเกตเพราะเราไปทุ่มเทให้กับพี่เมฆหมดแล้วเราก็มาสังเกตว่ามันใช่มันจริงแล้วก็อาเขาก็บอกว่าเนี่ยหลานเปลี่ยนไปนะ แม่ก็เลยตัดสินใจเข้าไปเฝ้าในโรงเรียน7วัน ไปนั่งดูเลยไปนั่งดู
ไปเฝ้า
นั่งเฝ้าค่ะ
เฝ้าเช้ายันเย็นเลยอย่างเงี้ยแหละ
ถูกต้องค่ะก็คือช่วง7วันนั้นแม่ก็จะบอกอาเขาว่าช่วยดูพี่เมฆหน่อยแม่อยากรู้ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นก็7วันนี้เราเห็นเลยว่าลูกเราต้องกินข้าวคนเดียว
โอ้โห
แล้วก็ถูกแบบกันออกจากกลุ่ม
โอ้โหแล้วตอนเดี๋ยวนะฮะความรู้สึกแล้วคุณแม่ทำยังไงฮะตอนที่เห็นคือปล่อยแล้วก็คือสังเกตไปเรื่อย
คือสังเกตแต่ว่าไม่สังเกตแล้วก็ถามเขาเขาไม่บอก จนแบบ เขาก็ไม่บอกเขาไม่บอกเลยจนเราต้องงัดนะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคุยไปคุยมาเราเลยเริ่มรู้ว่าอ๋อเพื่อนบอกว่าเขาอะ เขาใช้คำว่าเขาโง่ เขาอาจจะช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าเขาเป็นเด็กสายกิจกรรมเนาะพอว่าเขาโง่มั่งอะไรบ้างแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยป.2 มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ย
ๆอืม
ความรู้สึกแม่นะก็แบบ กลับมาเล่าให้พ่อเขาฟังพอ
น้อง
พ่อเขาฟังปุ๊บ สิ่งแรกที่พ่อก็ทำคือลุกแต่งตัวทั้งที่นอนติดเตียงนะตอนนั้นคือแบบยังมีน้ำเหลืองมีอะไรอยู่เปลี่ยนชุดเลยแล้วก็ขับรถไปเลยว่าเส้นนี้มีโรงเรียนอะไรบ้างทีเนี้ยก็มีแม่ผู้ปกครองเพื่อนของน้องม้าค่ะเขาย้ายไปแล้วคนเขาย้ายลูกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็DM มาบอกว่าเขาย้ายไปอยู่ที่เกวลี International School นะเป็นพอแม่ฟังชื่อว่าเป็นอินเตอร์แม่ก็แบบ อึกไปนิดนึงเพราะว่า กลัวค่าใช้จ่ายแล้วก็บอกกับพ่อเขาว่าเราจะไหวเหรอทีเนี้ยพอไปถึงโรงเรียนปุ๊บได้คุยกับผู้บริหารก่อนทัศนคติของโรงเรียนเนี้ยเป็นทัศนคติที่แบบ เป็นคนเจ้าของคนไทยนะคะแต่มีทัศนคติที่ดีมากเปิดกว้างมากแล้วเข้าใจเด็กมากก็บอกว่าลองมาเรียนก่อนก็ได้แม่อะไรเงี้ยว่าน้องเขายังไง3 เดือนที่น้องแมมย้ายจากโรงเรียนเก่าไปเกวลีเนี่ยน้องแมมเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นอะไรที่ไม่เคยได้เขาได้เขาไม่เคยได้
อื ม
ภาษาไทยที่ชัดเจนเขาได้ภาษาอังกฤษเขาได้ดีขึ้น
อืม
แล้วเขาตื่นมาเขาบอกเขาอยากไปโรงเรียนเขามีความสุข
โอ้มีความสุข
อืม
ก็เลย
อืม
แม่ก็เลยคุยกับพ่อว่าอ่ะตัดสินใจละย้ายลูกทั้งหมดมาเรียนที่นี่แล้วก็ ยอมเหนื่อย
อ๋อน้องแมม เก่งมากเดี๋ยวขอชูให้น้องแมมนิดนึงที่ชูให้น้องแมมนิดนึงน้องแมมน้องแมมครับ
นี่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  น้องแมมทำไมพี่บูมถามหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกคุณแม่ตอนแรกคะ
น้อง
ถ้าว่าหนูโดนเพื่อนแกล้ง ทำไมตอนนั้นไม่กล้าบอก
กลัวแม่เสียใจ
โอ้กลัวแม่เสียใจ
เดี๋ยวคุณแม่เสียใจ อืม
อืม
แต่บางทีบอกคุณแม่เลยก็ได้นะเนี่ยคุณแม่เขารักหนูขนาดนี้โอ้โหเนี่ย
พี่บูมจะร้องไห้ตามเลยเนี่ย แล้วพออะตอนนั้นก็กลัวคุณแม่เสียใจแต่พอคุณแม่
โอ้
ได้ให้เราย้ายโรงเรียนแล้วมาอยู่โรงเรียนใหม่ตอนนี้เรามีความสุขแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้หนูเรียนเก่งมากด้วยใช่ไหมคะคุณแม่บอก
ค่ะ
นี
โอ้โห
เรียนขึ้นเยอะ
เรียนเก่งแสดงว่า
่
นี่กล้ายอมรับเองขนาดนี้ครับเรียนเพราะอะไรถึงบอกว่าตอนนี้เรียนเก่งแล้วคะ
คะแนนดีขึ้นค่ะ
เท่าไหร่ครับ
จากได้ C มาเป็น A มาเป็น B บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
โอ้ เก่งเพราะว่าเมื่อกี้
อันนี้เก่งมากเลย
พี่บูมถามข้างนอกก่อนเข้ารายการว่าเรียนเก่งไหมคะ เก่งค่ะเก่งกว่าพี่บูมอีกสมัยก่อนพี่บูมสอบตก
โอ้โห
คุณครูเรียกคุณแม่พี่บูมไปเจอทุกสัปดาห์เลย <laughs> แต่ว่าอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าตอนนี้กิจกรรมการเรียนก็ดีแล้วกิจกรรมก็ยังคงไม่ทิ้งพรุ่งนี้มีแสดงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงอะไรคะ
แสดงละครค่ะ
โอ
ละครเวท้
ฮะ
ละครเวทีเหรอคะ
ี ละครเวทีเรื่องอะไรคะ
แสดง
เรื่องพระสั่งนีนางพันธุรัตน์ค่ะ
พระสั่งหนีนางพันธุรัตน์
โอ้โหเป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่ <laughs>
พัด โอ้โห แสดง
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
เออ
เกี่ยวกับ พระสังค่ะ เกิดมาเป็นหอยสัง แล้วก็
อ่าฮะ
ส่ง
เกิดมาในวัง แต่ว่าโหรกับ พระมเหสีอีกคนนึงเขาร่วมมือกันไล่พระสังออกจาก
ค่ะ
ออกวัง
วัง อ๋อ
อันนี้ถ้าเล่าจนจบอาจจะต้องไม่หมดเทป
ค่ะ
ไม่หมดเวลาแล้วหนูเล่นเป็นอะไรคะ
เล่นเป็นนางยักษ์
นางยักษ์
นางยักษ์
<laughs> ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะเล่นเป็นพันธุรัตน์ค่ะ
นี่ พันธุรัตน์โอ
เป็นนางยักษ์ค่ะ
้ ย บอกเลยว่าต้องรอดูนะเอาจริงๆ
อืมอยาก
คุณแม่พรุ่งนี้ไปดูด้วยใช่ไหมคะนี
ได้ค่ะ
ร่อดูมากเลย
พี่บูมอยากไปดูเดี๋ยวให้คนถ่ายวิดีโอมาให้พี่บูมดูด้วย
แต่
ได้ไหมคะ
ตอนนี้พี่อยากดูว่าน้องเมิร์ชเขาอยู่ไหนนะครับเนี่ยน้องเมิร์ชอยู่ตรงนู้นนะฮะน้องเมิร์ชอยู่ตรงนู้นนะครับผมหลับอยู่
หลับแล้วค่ะ
อ่า
เห็นบอกว่าพอพูดถึงน้องเมิร์ชรู้สึกว่าจะมีคำถามอันหนึ่ง
อืม
ที่น้องเมิร์ชถามไว้หรือถึง ทำให้พี่ช็อกเลย
อืม
จะเป็นคำถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรากลับมารับฟังคำถามนั้นกันครับ
ที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นี้
ใช่บอกว่าจะมีคำถามหนึ่งจากน้องเมิร์ชที่ถามที่ใดทำให้พี่เอ๋ตอบไม่ถูกเลย
จุกอก
อืม
จุกเลย
อืม
มันคือคำถามอะไรครับ
ก็ถามว่าป๊าป๊าตายแล้วเหรอ
โอ้โ
อืม
โอ้โห
ห
คือบางทีอ่ะเหมือนกับเขาลืม เขาลืมอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเขานึกขึ้นได้เขาบอกอ๋อป๊าป๊าตายแล้วป๊าป๊าอยู่สวรรค์ป๊าป๊าสบายแล้วเขาว่าอย่างนั้นอืม
โอ้เป็น
แล้วทุกครั้งพอเวลาที่ เราพยายามอธิบายเขาคือเห็นบอกว่าตอนแรกๆพี่เอกก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเขายังไงดีใช่ไหมคะ
แรกๆก็แบบมันสตันก่อนแต่ว่าก็คือคุยความจริงอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับเขารับรู้มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็พูดความจริงกับเขาเลยให้เขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าป๊าป๊าไม่อยู่แล้วนะไม่อยู่แล้วอืม
ค่ะ
อืมแล้วเห็น
แต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจแต่เด็กก็อาจจะไม่
เข้าใจ
ไม่ยอมตื่นตอนเนี้ย
อ๋อ หลับอยู่นู้นน้องบอกอย่าคุยเสียงดังนะฮะ
ลูกไปปุ๊บก็คือโอเคพี่บูมขอ
เราต้องลดเสียงทางนี้หน่อย
ใช่
แต่เห็นบอกว่าล่าสุดมีการทำบุญครบรอบ1 ปีให้พี่เมฆ
ทำบุญครบ 1ปีของพี่เมฆไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ไปทำกันที่
ที่บ้านค่ะที่บ้านใช่ค่ะ
เอาทำที่บ้าน แล้วตอนนั้นก็คือน้องๆแล้วน้องเขาทราบไหมครับว่านี่มันคือการทำบุญอะไรทำไมถึงมาทำกันที่
อืม
ทราบค่ะบอกเขาแล้วคือแม่ก็จะคุยกับเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเนี่ยทำบุญครบปีของป๊าป๊านะอะไรอย่างเงี้ย
บ้าน
แต่เอาจริงๆครอบครัวพี่เอ๋เหมือนเป็นครอบครัวที่เราพูดกันคือบางครอบครัวเนาะก็อาจจะพูดหลีกเลี่ยงในการอธิบายลูกแต่ว่าพี่เอ๋เนี่ยจะพูดแบบไป
อืม
ตรงไปตรงมาไปเลยใช่ค่ะ
แบบ ตรงไปตรงมา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมีหนึ่งอย่างที่พี่เอ๋น้อยใจพี่เมฆมาก1 ปีผ่านไปไม่มาเข้าฝันเลย่
ไม่เคยมาเข้าฝันเลยใช
ทำไมอะคะ
อันนี้พี่ขึ้นไปหาอาจารย์ไพศาลบ่อยช่วงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจารย์ไพศาลก็บอกว่าที่ไม่มาเป็นเพราะว่าพี่เมฆกลัวโดนด่า
<laughs> ทำไมอะ
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่อ่ะตอนที่เขาป่วยหนักเขาสัญญาไว้ว่าเขาหายแล้วเขาจะพาเราไปนู่นนี่นั่นกันสองคนจะพาไปเที่ยวจะนู่นนี่ซึ่งเขาทำไม่ได้ไงเขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ
แต่ก็เป็นความแบบน่ารักความคิดถึงก็ยังอยู่
ื ม
ใช่ใช่ใช่
ในใจเราอยู่เสมอเนี่ยแหละนะคะนี่นะคะเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้เราได้คุยกันไปนะคะอีกหนึ่งภาระหนักอึ้งเลยนะคะที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างพี่เอ๋เนี่ยต้องแบกก็คือหนี้สิน
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือก่อนหน้านี้มีหนี้ประมาณ 6.5 ล้านใช่ไหมคะมีทั้งส่วนตัวแล้วก็ของธนาคารด้วย
ค่ะ ใช่
โอ้โหหนักไหมคะ
หนักค่ะ
หนักมากแล้วก็ลูกโรงเรียนอินเตอร์อีกตอนนี้1
หนักมาก ใช่
ปีที่ผ่านมาแต่จะบอกเลยว่าเข้มแข็งและแกร่งมาก
อย่างนี้ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยช่วงแรกๆอ่ะ ช่วงที่พี่เมฆจากไปอะค่ะคน
ค่ะ
ให้การสนับสนุนเยอะก็เลยช่วงนั้นมีงานอีเวนต์เยอะมีงานทำนู่นทำนี่เยอะมันจะได้เงินมาง่ายในช่วงแรกๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือได้เงินมาเท่าไหร่แม่รีบเอาไปถมให้กับ บุคคลที่เขาเมตตาพ่อเมฆตั้งแต่แรกค่ะเพราะว่าคนที่เขาให้เราเขาให้ด้วยความเมตตาดังนั้นพอเรามีปุ๊บเราต้องรีบเคลียร์บุคคลก่อน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเรื่องของธนาคารเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราสามารถแบบค่อยๆเคลียร์ไปได้
อืม
ผ่อนได้
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่เคยคุยกับธนาคารแล้วธนาคารก็บอกว่า ถึงคนจะจากไปแล้วแต่นี่ยังอยู่ไงเราก็เลยต้องเคลียร์จนจบแล้วค่อยไปปิด
อ๋อ
ว่าเขาจากไป
ขออนุญาตถามว่าตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกเยอะไหมคะ
ตอน
ประมาณ3 ล้านค่ะของแบงค์นะคะ
โอ้ โหก็แต่ว่าบุคคลตอนนี้ก็คือจบหมดแล้วโอ้โห
หมดแล้วใช่ค่ะบุคคลหมดแล้ว
เก่งมาก1 ปีนะคะ1 ปีอะ
เคลียร์ได้เร็วมากแสดงว่ามี
1ปีครึ่งแบบ
ความพยายามตลอด
ถือว่าแบบ
ใช่ใช่
เวลาพยายาม
ก็คือพอได้เงินก้อนมาทุกๆครั้งเนี่ยแม่จะ รีบโปะเลยสมมติได้มา100,000 200,000แม่ก็จะรีบเคลียร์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 จนหมดเพราะแม่ก็จะบอกเสมอว่าแบบ เราเป็นหนี้อ่ะคนเวลาเขาให้พ่อเมฆไม่ว่าจะให้ด้วยอะไรก็ตามเขาเมตตา
ค่ะ
ดังนั้นเราจะไม่ทรยศความเมตตาต่อเขามันเป็นการสอนลูกไปในตัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรับผิดชอบตรงนี้เราเป็นหนี้โดยที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีสุดท้ายแล้วเราต้องใช้เขาก่อน
โอ้โห
เพราะว่าเขาอาจจะมีความจำเป็นใดๆก็ได้อะไรเงี้ย
สุดยอด
โอ้
แล้วน้องมาร์คกับน้องแมนล่ะครับ น้องมาร์คน้องแมน
น้องแม่ม
แหม่มแหม่ม
น้องแมมครับผมโทษทีอ่ะพี่มึนฮะน้องมาร์คน้องแมมรับทราบถึงเรื่องนี้ไหมครับ
ค่ะ
รับทราบค่ะ
รับทราบแล้วก็ให้กำลังใจคุณแม่ตลอด
นี่ไง
ใช่ค่ะ
ใช่ถึงอยากจะมาเป็นแบบว่าเสาหลักของครอบครัวแทนคุณแม่ไง